โรงเรียนบ้านเปลือยน้ำสามัคคี อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นำโดยท่านผู้อำนวยการสุรางค์รัตน์ ยมศรีเคน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเปลือยน้ำสามัคคี ได้นำคณะครูและนักเรียนเด็กดี V-Star มาร่วมเตรียมงานทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star โดยเริ่มจากการประชุมวางแผนงาน จากนั้นไปบอกบุญกฐินในชุมชนและตลาด พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์โครงการให้กับเครือข่ายผู้อำนวยการโรงเรียนใกล้เคียงได้รับทราบถึงกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ในปีนี้ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันทำความสะอาดวัดป่าศรีประชาวนาราม อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เพื่อเป็นสถานที่จัดกิจกรรมงานบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์ในปีนี้ เพื่อจัดเตรียมสถานที่ทอดกฐินอีกด้วย สำหรับกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เด็กดี V-Star ได้ทำภารกิจอันสำคัญ เป็นตัวแทนของชุมชนไปทอดกฐินสัมฤทธิ์แก่วัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อไม่ให้มีกฐินตกค้าง เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักการทำงานเป็นทีม การวางแผนงาน การฝึกความเป็นผู้นำ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำนุบำรุงรักษาวัดร้าง ให้กลับคืนมาเป็นวัดรุ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ